ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวเรานะคะ วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ทรงพลังมากอย่างแผ่นดินไหวกันค่ะ เรียกว่าเป็นเหมือนศัตรูตัวสำคัญที่วิศวกรต้องรับมือเลยก็ว่าได้นะคะคำถามแรกเลยค่ะ จริง ๆ แล้วเนี่ยแผ่นดินไหวมันเกิดขึ้นได้ยังไงมีกลไกยังไงบ้างคะ
ครับ คือสาเหตุหลักๆ ที่เรากังวลกันมากที่สุดเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของแผ่นดินไหวที่เกิดจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก
อ๋อ ที่เรียกว่า tectonic earthquakes
ใช่ครับ tectonic earthquakes นะครับ ซึ่งกลไกสำคัญเลยที่ใช้อธิบายก็คือทฤษฎีที่เรียกว่า elastic rebound theory หรือทฤษฎีการดีดกลับของวัสดุ
การดีดกลับของวัสดุฟังดูน่าสนใจค่ะ มันเป็นยังไงคะ
ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ คือแผ่นเปลือกโลก 2 แผ่นเนี่ยมันเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา แต่บางทีมันมาขัดกันหรือล็อกกันไว้ตรงรอยเลื่อนนะครับ พอมันขยับไม่ได้ แต่แรงขับเคลื่อนมันยังอยู่ พลังงานมันก็จะค่อยๆ สะสมเข้าไปในเนื้อหิน
เหมือนมันอัดแน่นเข้าไป
ใช่ครับทำให้หินบริเวณนั้นมันเกิดการบิดงอ เหมือนเราค่อยๆ งอไม้บรรทัดพลาสติกนะครับ มันก็สะสมความเครียดไปเรื่อยๆ
อือฮึ
จนถึงจุดหนึ่งที่หินมันทนรับแรงเครียดต่อไปไม่ไหว มันก็จะแตกหักอย่างฉับพลันเลย
อ๋อค่ะ
แล้วไอ้ส่วนที่เคยบิดงอเนี่ย มันก็จะดีดกลับไปสู่สภาพเดิมอย่างรวดเร็วมาก
เหมือนหนังยางที่ดึงจนขาดแล้วมันดีดกลับ
ๆ ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ การดีดกลับพร้อมกับการแตกหักเนี่ย มันปลดปล่อยพลังงานมหาศาลออกมาในเสี้ยววินาที พลังงานนี้แหละครับ ที่แผ่ออกไปรอบๆ กลายเป็นคลื่นแผ่นดินไหว หรือ seismic waves ที่เราพูดถึงกัน
หูฟังดูรุนแรงมากเลยนะคะ
ครับ จริงๆ ก็มีแผ่นดินไหวจากสาเหตุอื่นอย่างภูเขาไฟระเบิดได้เหมือนกันนะครับ แต่มันพบน้อยกว่าแบบเทคโทนิกมาก
เข้าใจแล้วค่ะ งั้นพอเกิดการสั่นสะเทือนรุนแรงแบบนี้ เรามีวิธีวัดมันยังไงบ้างคะ มีเครื่องมืออะไรที่ใช้กัน
หลักๆ ก็มี 2 แบบครับที่ใช้กันเยอะๆ แบบแรกคือ seismograph หรือ seismograph ตัวนี้จะวัดการกระจัด
การกระจัด หมายถึง
ระยะทางที่พื้นดินมันเคลื่อนที่ไปจริง ๆ นะครับ เช่น ขยับไปกี่เซนติเมตร กี่มิลลิเมตร ข้อมูลแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นนักธรณีวิทยาศาสตร์ ที่ใช้ศึกษารายละเอียดลักษณะของตัวแผ่นดินไหวเอง
อือฮึค่ะ แล้วอีกแบบล่ะคะ
อีกแบบนี้สำคัญมากสำหรับวิศวกรโครงสร้างเลยครับ คือ accelerograph
Accelerograph
ครับ เครื่องนี้วัดความเร่งของการสั่นสะเทือน
ความเร่ง ทำไมตัวนี้ถึงสำคัญกับวิศวกรมากกว่าล่ะคะ
เพราะว่าแรงที่กระทำต่อตัวอาคารโดยตรงเนี่ย มันมาจากความเร่งของพื้นดินที่ฐานของอาคารครับ คือตามกฎของนิวตัน แรงเท่ากับมวลคูณความเร่ง F เท่ากับ ma ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นความเร่งของพื้นดินนี่แหละ ที่ทำให้เกิดแรงเฉื่อยกระทำต่ออาคารทำให้โครงสร้างต้องโยกไปมา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือถ้าเรารู้ความเร่ง ก็จะคำนวณแรงที่ตึกต้องรับได้โดยตรงเลย
ถูกต้องครับ ตรงนี้แหละครับ คือข้อมูลที่วิศวกรต้องใช้ในการออกแบบอาคารให้ต้านทานแผ่นดินไหวได้
ชัดเจนเลยค่ะ ทีนี้หมู่สองคำที่คนมักจะสับสนกันบ่อยๆ คือคำว่าขนาดหรือ magnitude กับความรุนแรงหรือ intensity สองคำนี้มันต่างกันยังไงคะ ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลย
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยครับ เพราะมันต่างกันจริง ๆ แล้วก็สำคัญมากด้วย เอา magnitude ก่อนนะครับ magnitude เนี่ยบอกถึงปริมาณพลังงานที่ตัวแผ่นดินไหวปลดปล่อยออกมา ณจุดศูนย์กลางเลย
คือพลังงานที่ต้นกำเนิดจริง
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะวัดจากที่ไหนในโลก แผ่นดินไหวครั้งหนึ่งๆ จะมีค่าแมกนิจูดแค่ค่าเดียวเท่านั้น
ๆ อ๋อ ค่าเดียวตายตัว
ครับ แล้วมาตราริกเตอร์ที่เราคุ้นๆกันเนี่ย ก็เป็นมาตราวัดแมกนิจูดแบบหนึ่ง ชื่อทางเทคนิคคือ ML หรือ local magnitude และที่สำคัญคือ scale magnitude ส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นแบบ logarithm
ลอการิทึมหมายความว่า
หมายความว่าถ้าแมกนิจูดเพิ่มขึ้น 1 หน่วย เช่นจาก 5 ไป 6 เนี่ย พลังงานที่ปลดปล่อยออกมา มันไม่ได้เพิ่มขึ้นแค่เท่าเดียวนะครับ มันเพิ่มขึ้นประมาณเกือบเกือบ30 เท่าในทีเดียว
โอ้โห 30 เท่า ต่างกันเยอะมากเลยนะคะ
เยอะมากครับ ดังนั้น 6 แมกนิจูดนี่รุนแรงกว่า 5 แมกนิจูดแบบคนละเรื่องเลย โดยทั่วไปถ้าต่ำกว่า 5 แมกนิจูดลงมา ก็มักจะไม่ค่อยสร้างความเสียหายร้ายแรงกับอาคารที่ออกแบบมาดีๆนะครับ
ค่ะ แล้ว intensity หรือความรุนแรงล่ะคะ
ส่วนความรุนแรงหรือ intensity เนี่ย มันวัดผลกระทบหรือความเสียหายที่เกิดขึ้นณตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งที่เราสังเกต
อ๋อ คือวัดผลลัพธ์ที่ปลายทางไม่ใช่ต้นกำเนิด
ถูกต้องครับ มันคือสิ่งที่เรารู้สึกได้ หรือเห็นความเสียหายจริง ๆ ณ จุดนั้นๆ ดังนั้นแผ่นดินไหวครั้งเดียวกันเนี่ย อาจจะมีค่า intensity ได้หลายค่าเลย ขึ้นอยู่กับว่าผู้สังเกตอยู่ที่ไหน ห่างจากศูนย์กลางแค่ไหน
แสดงว่ามีปัจจัยอื่นมาเกี่ยวข้องด้วยนอกจากพลังงานเริ่มต้น
ใช่ครับ ปัจจัยก็มีตั้งแต่แมกนิจูดของแผ่นดินไหวเอง ความลึกของจุดศูนย์กลาง ระยะทางจากจุดนั้นมาถึงเรา ลักษณะทางธรณีวิทยาที่คลื่นเดินทางผ่าน และที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือสภาพดินในท้องถิ่นตรงที่เราอยู่ กับคุณสมบัติของตัวอาคารเองด้วย
สภาพดินก็มีผลเหรอคะ
มีผลมากครับ ดินอ่อนๆ บางทีมันขยายความรุนแรงของการสั่นสะเทือนได้ทำให้รู้สึกแรงกว่า หรือเสียหายมากกว่า ทั้งๆที่อยู่ห่างเท่ากันกับบริเวณที่เป็นดินแข็ง
โห น่าสนใจมากค่ะ แล้วมาตราวัดความรุนแรงนี่คือ
ที่ใช้กันแพร่หลายก็คือ มาตราเมกาลีปรับปรุงหรือ Modified Mercalli Intensity Scale ครับ มี 12 ระดับ ตั้งแต่ระดับ I คือโรมันเลขหนึ่งที่แบบแทบไม่รู้สึกตัวเลย จนถึงระดับ XIV 12 ที่เสียหายพังพินาศหมดเลยครับ
สรุปง่ายๆก็คือ magnitude เหมือนพลังงานที่ปล่อยจากจุดเกิด ส่วนความรุนแรงคือสิ่งที่เราเจอจริงๆ ณ จุดที่เรายืนอยู่ ซึ่งอาจจะแรงไม่เท่ากันในแต่ละที่
ใช่เลยครับ เข้าใจถูกต้องเลย
แล้วทีเนี้ยทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงสำหรับวิศวกรคะ เขาจะเอาข้อมูลพวกนี้ไปประเมินความเสี่ยงในแต่ละพื้นที่ได้ยังไง เพื่อจะออกแบบอาคารให้ปลอดภัย
ครับ การประเมินความเสี่ยง หรือที่เรียกว่า seismic hazard assessment เนี่ย มันก็เป็นกระบวนการที่ค่อนข้างซับซ้อนนะครับ ขั้นแรกเลยคือต้องศึกษาความสามารถในการเกิดแผ่นดินไหว หรือ seismicity ของพื้นที่นั้นๆ ก่อน
Seismicity
ครับ คือดูข้อมูลสถิติย้อนหลังไปยาวๆเลยว่า แถวนั้นเนี่ยเคยมีแผ่นดินไหวขนาดเท่าไหร่เกิดขึ้นบ้าง เกิดบ่อยแค่ไหน ซึ่งโดยทั่วไปแล้วแผ่นดินไหวขนาดเล็ก ๆ มันจะเกิดบ่อยกว่าขนาดใหญ่มากๆครับ ขนาดใหญ่นานๆทีถึงจะเกิด
อือหือ ค่ะ
จากนั้นก็นำข้อมูล seismicity พวกนี้มาวิเคราะห์ร่วมกับสิ่งที่เรียกว่ากฎการลดทอน หรือ attenuation laws
กฎการลดทอน
ใช่ครับ มันเป็นเหมือนสูตรหรือแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ ที่บอกเราว่าความแรงของคลื่นแผ่นดินไหวเนี่ย มันจะลดลงไปยังไงเมื่อมันเดินทางห่างออกจากจุดศูนย์กลางไปเรื่อยๆ ซึ่งการลดทอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับทั้งระยะทาง แล้วก็สภาพชั้นดินชั้นหินที่คลื่นมันต้องเดินทางผ่านด้วยครับ
ค่ะ
พอรวมข้อมูล seismicity กับ attenuation loss เข้าด้วยกัน แล้ววิเคราะห์ทางสถิติความน่าจะเป็น ผลลัพธ์สุดท้ายที่ได้ออกมาก็คือแผนที่ความเสี่ยงภัยแผ่นดินไหว หรือ seismic hazard maps ครับ
อ๋อ แผนที่ความเสี่ยงภัย
ใช่ครับ แผนที่พวกนี้แหละครับ ที่จะบอกค่าทางวิศวกรรมที่สำคัญมาก ๆ อย่างเช่น ค่าความเร่งสูงสุดของพื้นดิน หรือ Peak Ground Acceleration PGA
ค่า PGA ที่เราคุยกันตอนต้นเรื่องเครื่องวัด Accelerograph
ตัวเดียวกันเลยครับ แผนที่จะบอกว่าในพื้นที่นั้นๆ เนี่ยมีโอกาสที่จะเจอค่า PGA สูงสุดเท่าไหร่ ภายในช่วงเวลาหรือคาบอุบัติซ้ำ return period ที่กำหนด อย่างเช่น ในการออกแบบอาคารทั่วไปมักจะใช้ค่า PGA ที่มีโอกาสเกิดขึ้นอย่างน้อยหนึ่งครั้ง ในรอบประมาณ 475 ปีเป็นเกณฑ์ครับ
475 ปี
ครับ ซึ่งข้อมูลค่า PGA จากแผนที่นี้แหละครับ คือข้อมูลตั้งต้นที่สำคัญที่สุด ที่วิศวกรโครงสร้างจะนำไปใช้ในการคำนวณและออกแบบอาคาร ให้สามารถต้านทานแรงจากแผ่นดินไหวได้ตามมาตรฐาน หรือตามที่กฎหมายควบคุมอาคารในแต่ละพื้นที่กำหนดไว้นั่นเองครับ
โห การเจาะลึกวันนี้ทำให้เห็นภาพรวมชัดเจนขึ้นเยอะเลยนะคะ ตั้งแต่กลไกการเกิดแบบ Elastic Rebound ไปจนถึงเครื่องมือวัด โดยเฉพาะ Accelerograph ที่สำคัญกับวิศวกรมากๆ แล้วก็ความแตกต่างที่ชัดเจนมากๆ ระหว่าง Magnitude กับ Intensity
ครับ ใช่ครับ
และสุดท้ายคือการนำข้อมูลทั้งหมดทั้งสถิติ ทั้งกฎการลดทอน มาสร้างเป็นแผนที่ความเสี่ยงเพื่อใช้ในการออกแบบจริง ๆ
ใช่ครับ การเข้าใจปัจจัยทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ แล้วมันก็ช่วยให้เราสามารถประเมินความเสี่ยง แล้วก็เตรียมพร้อมรับมือกับภัยธรรมชาติอย่างแผ่นดินไหวได้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ ก็นับว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญมากจริง ๆ สุดท้ายนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจอยากจะทิ้งท้ายให้ลองคิดกันต่อนะคะ จากที่เราคุยกันวันนี้ จะเห็นว่าแม้แผ่นดินไหวครั้งเดียวกันเนี่ย จะมีพลังงานเริ่มต้นหรือแมกนิจูดเท่ากันเป๊ะๆแต่ปัจจัยง่าย ๆ อย่างสภาพดินในท้องถิ่นตรงที่เราอยู่ ที่อาจจะต่างกันแค่ไม่กี่เมตร หรือไม่กี่สิบเมตร กลับส่งผลให้ความรุนแรงหรือ intensity ความเสียหายที่เราประสบจริง ๆ เนี่ย มันแตกต่างกันได้อย่างมหาศาลเลย ก็ลองนำกลับไปขบคิดกันดูนะคะว่าข้อเท็จจริงตรงนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับการเลือกทำเลที่ตั้ง หรือการออกแบบการก่อสร้างสิ่งต่างๆ ในพื้นที่ของเราเองได้บ้างค่ะ